สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม การงาน ชาวลัคนาราศีกรกฎดาวการงานของท่านเป็นเกษตร ขยันทำงาน บางท่านก็มีอาชีพใหม่เกิดขึ้น มีช่องทางหารายได้ใหม่ๆท่านที่ทำงานประจำจะมีรายได้ใหม่ๆงานใหม่ๆเข้ามา มีลูกน้อง มีบริวาร จะทำให้ท่านสนุกกับการทำงาน การงานของท่าน สร้างเรือนสร้างรายได้ให้กับท่านอย่างแน่นอนค่ะ การเงิน ชาวกรกฎ การเงินจะขยับตัวดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา แต่ก็ยังวางใจไม่ได้นะคะ ชาวกรกฎ จะทยอยเงินจะทยอยเข้ามาเรื่อยๆ น้ำซึมบ่อทรายได้มาก็ต้องใช้จ่าย อาจไม่ได้มาเป็นก้อนใหญ่ในคราวเดียวกัน แต่ต้องบริหารจัดการให้ดีนะคะ จะลงทุนทำอะไรก็ต้องพิจารณาให้ดี ได้ไม่คุ้มเสีย มีโอกาสที่จะหมุนเงินไม่ทันได้ แต่ถ้าท่านระแวดระวังหรือบริหารจัดการไว้ก่อน มันก็จะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ได้ ความรักคนโสดชาวลัคนาราศีกรกฎชาวกรกฎทั้งหลาย มีโอกาสพบเจอคนถูกใจ เป็นคนที่มีฐานะดีผ่านการมีครอบครัวมาแล้วมาชอบพอท่าน อายุมากกว่า คนมีครอบครัว ความสัมพันธ์ของท่าน จะเริ่มพัฒนาดีขึ้น แต่อย่างไรก็ดี ยังคงมีความสุขทุกข์ปะปนกันไปกับชาวลัคนาราศีกรกฎ โชคลาภชาวกรกฎมีโอกาสได้ของเก่าของโบราณ มีโอกาสเดินทางไกลเดินทางไปเที่ยว ตัวเลขที่จะได้จากการเดินทางก็ควรที่จะเสี่ยงด้วยนะคะ ลองดูอายุของแม่ของท่าน บ้านเลขที่ที่ท่านอยู่ อะไรที่เกี่ยวกับบ้านของท่านที่ท่านอยู่อาศัย ชาวกรกฎจะมีสัมผัสที่6คือจะสามารถรู้ได้ด้วยญาณของเขา เพราะฉะนั้นเมื่อท่านสัมผัสแน่ใจก็อย่าปฏิเสธหรืออย่าให้เนิ่นนานรีบจัดการซะเลยโชคลาภรออยู่ ข้อควรระวังมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานลับๆงานแบบเทาๆงานอยู่เบื้องหลังให้ระวังผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็จะเจอศัตรูเก่าซึ่งหมายปองมานานพอมาเจอปั๊บเล่นงานในรอบต่อไปชาวกรกฎต้องระวังเสียวหลังเข้าไว้นะคะวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงประจำเดือนธันวาคม 2564 ขอแนะนำเลยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการจะแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2564 ให้ท่านไปทำบุญปล่อยปลาไหลทำไมต้องเจาะจงว่าปล่อยปลาไหลคะปล่อยปลาอะไรก็ได้แต่ปลาไหลนี่ต้องปล่อยเพื่อการเงินค่ะให้ทานอาหารสัตว์นะคะสัตว์ทุกชนิดได้หมดและที่จะให้ชัวร์ที่สุดก็คือให้เข้ามาเสริมบูชาดวงชะตากับหมออ้อยดวงชะตากับหมออ้อยนะคะเสริมดวงชะตาบูชาดวงพิชัยสงครามนะคะโทรเข้ามาที่ 098-855-6364 แล้วท่านจะไม่ผิดหวังหนุนดวงชะตาของท่านให้ดีวันดีคืนพลิกชะตาจากร้ายกลายดีหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงา กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หมออ้อยด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีช่วง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปสุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านการเงินโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาหาท่านนะคะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานสมหวังสำเร็จทุกประการสุขภาพแข็งแรงครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีค่ะ